สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง FC น้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับ
สวัสดีค่ะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้เรา ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่กับผู้จัดการฮาร์ดบีทแล้วก็แม่นมวาวานะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ เราเป็นร้าน ไก่ย่างกับหมกฮุงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
ถึงงานแล้วครับพี่น้องแดดร้อนแห้งนะครับ
ไม่เห็นจะร้อนเลย
นี่ผู้จัดอันนี้แม่นมนะครับ
สวัสดีค่ะ
หนาจะหนีจังเลยนะครับเพราะว่าหนาสดแห้งครับ
หนาเริ่มค่ายเคียงแล้วครับ
เทิงสดเทิงแดดเทิงร้อนเทิงอ้าว
ทั้งสดทั้งแดดแบบ
ย่างตาก
หนาเริ่มค่ายเคียงนะครับพี่น้อง
ล้างแต่หนา
ย่างตากแดดค่ะพี่น้องค่ะ
จังไรก็สู้กับพี่น้องขอแค่กำลังใจเป็นกำลังใจเนาะ
สวัสดีคร
ก็มีแรงใจัแล้ว
บผมสวัสดิ์ว่าลำเพลิน Official นะครับวันนี้เราก็มากินข้าวกินน้ำนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็มาถึงที่
ก่อนจะนอน
ไหนนี่
กินข้าวก่อนนะครับ
ที่ไหนนี่
ปรางกู
ปรางกู่นะครับ
อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษ
บ้านน้องขายลาบขายก้อย ขายส้มปลาน้อยแจ่วบอง ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของพ่อวัดศิวดลด้วยนะครับกันน้ำตาออกมาเตยครับพี่น้องปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ใดบ่เห็นนะครับไปหาอยู่หน้าเฟซน้องมานะได้เด้อครับเด้อน้องมานะแชร์ไว้ให้แล้วนะครับเข้าไปให้กำลังใจพ่อเงาะนะครับพ่อวัดได้เด้อครับเด้อที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องมานะด้วยเพลงออกมาแล้วจะเดือนหนึ่งแล้ว500,000วิวเนาะขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดดูนะครับ ดีใจแห้งครับ คาดว่าสิฮอดแสนสิฮอดอันล้านให้เขาบ่
ฮอดเพราะว่าแม่เพิ่นปั่นซอยซุมื้อ
แม่นบ่
แมน
แม่ฟังซุมื้อจะว่า
ปรากฏว่าเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็สิออกไปปั่นยอดวิวต่อ
แม่นดีแบบมันดีใจแบบบางทีมันเว้าบ่ถูกนะครับพี่น้องมันดีใจ
มันเป็นโซ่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 
รายการบัดนี้
เยอะเลย
พวกเรามาทางผีมันบอกคันนี้มาทางนี้พูดคันเดียว
เนี่ย เราไปใส่บุ
แล้วไปผิดทาง
สิวอันนี้คือเพื่อนแพ้อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย
เศร้านี่เนาะ
กลุ้มใจแฮงเดี๋ยว ต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
อย่ามามือไปแกะ เวลานั้นอย่าเอาไปแกะเวลามันเป็นหัวเป็นอย่างนั้นอย่าเอามือไปแกะมันดำห้อยดำ
เป็นคนเกษตรวิสัย มันไม่ไกล
ละหุ่นบ่สูงสาวมองเว้น
ความสูงบ่ถึงเก
ความสูงบ่ถึงเกณฑ์
ณฑ์
นางเห็นอายเป็นทางผ่าน สาวเจ้าบ่สงสารใช่ในฝันอีน้องมาสูงโกดหุ่นแน่น คนแกระแกรนจังบักอาย คนแกระแกรนจังบักอายจะอายโง่ยามเดินกวงเอ้ย
น่ากินอยู่
ได้แต่เจ็บตกในสวงเป็นทุกข์ใจ
แต่ปวดฟันมากเลย แต่ปวดฟัน
จะปวดฟัน
ในความต
ทรมานมากเลย
อยากทรมาน
ี
ฟันไปถอนเอาเลย
ปวดกินหัวเลยดิ
มันก็เป็นสันหลังปวดฟันปวดนี่
เห็น
เออ
ปวดลงผี
เมื่อไหร่ไปบ้านคู่ไก่เนาะ
ครั้ง เดียว
ปวดลงงอนตอปวด
ป๊าดสิตาย
ขึ้นหัวปวดลง คนปวดขี้
แหล่ๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว แขนก็แหล่ๆดอกเว้ย
แลแลแล
นี่ล่ะเกิดมาแหล่
แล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 
เพลงหยังว่าเกี่ยวกับแหล่ๆวะ
เออก็แค่นี้ล่ะแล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 
บ่แม่นแหล่ของผู้ชาย
วาสนาอีแล อันนี้
ดำดำดำและดาดาดำดำดำ ไปไหนใครๆก็ว่าเราดำเดี๋ยวติดมาตะเกีย
บัว
สมัยตะกี้เด้
ผู้ชายมาลองได้บ่
แล้วก็อยู่รัตนสิน
ผู้ชายลองได้บ่
คือไม่ยิ่ง ดำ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 
เขาบอกเป็นตะโดนแห้ง
เออ
เขาบอกเป็นตะโดนแห้ง
ดำดีดำสีไม่ตกดำนำโชคเงี้ยตะกี้
ไม่ยีเป็ดไม่ยีเป็ดหลอกมันบ่เป็นบ่เออ
<laughs>
ไม่เป็ดเด้อไปหรอกไม่เป็ดบอกเออไม่เป็ดเออเป็ดหรอก
มีชะนีน่ะลองเออตะกี้ แต่ดีดำดำดำแดดเดียวนั่น
เออ สมัยตะกี้ที่มานาไม่ได้เกิดเลย
เออ
มีหมอลำครั้งแรก
แต่เดินจะออกทั่วบ่ตั้งแต่ลุงๆบ่
แต่อายุ16 เนาะ แต่อายุ16พุ่นน่ะแต่อายุ16มันน่าจะอยู่อะไร
คือสิตะออเนาะ
ประมาณ 5 4 5ขวบ
ตอนนี้เท่าใด
ฉัน26
10 ปีห่างกัน10 ปี
ข้อยยังบ่รู้จักภาษาหยังอยู่
ห่างกัน10 กว่าปี
สัวเพลง ว่าสมัยหมอลำมานาอายุแบบ5-6ขวบมันสูง เร็วเนาะได้เร็วเร็วเด้
เวลาเร็วเนาะ
ที่บอกออกงานไปจนสิปีใหม่แล้วบัดนี้พอปีใหม่รับปีใหม่ปุ๊บบัดนี้ข้าวเดียวปิดวงเลยบัดนี้ แล้วก็สอบใหม่บัดนี้
แม่แล้วก็ซ้อมใหม่
แป๊บเดียว
โอ้ยสิฮอดงานวันเกิดแล้ว
เมื่อใดลูก
ตื่นขึ้น
10 ธันวา
นอนลงตื่นขึ้น
อย่าลืมนะครับ
วันรัฐธรรมนูญหยุดทั่วประเทศ
อย่าลืมนะครับพี่น้อง
อย่าลืมเป็นกำลังใจอย่าลืม
เป็นบอกอยู่เบิดมือนะครับวันเกิดมือนี้เราไปบอก
เอาก็รอคอยวันเกิด
แม่ นั่นแล้วแม่โทรไปสั่งกันนั่นแล้ว
สร้างหยัง
ในอีขามขัว เอา
สั่งมาหยัง
เอามาเป็นของขวัญวันเกิดไหมลูก
โอ้
<laughs> ในอีขามมันได้บักลามขัว
มันเกิดให้จัดพร้อมกันกันมาหนาเลยเนี่ย
เกิดได้เมื่อใด
แล้วจัดพร้อมกันวันที่3 ธันวา
จัดพร้อมกันก็ได้
จัดวันที่11
11ก็มาเกิดไผ
จัดระวังเครื่องเนี่ยจัดวันที่6 ลำโพง เนี่ย ของหนังนี่แต่ว่า
ขึ้นดี
บ่ข่อยปวดเหี่ยวแต่ข่อยขึ้นรถพุ่นเด้ขึ้นรถแต่อยู่โคราชพุ่น
ถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนซุม
พอจะลงปั๊มแล้วข่อยก็ปวดแต่ข่อยบ่ลง
บ่ไหว
มันคือบ่สวยใช่ปะ
เขาบ่เอารูปนี้แล้วมันบ่งามเนาะ เอารูปตัดต่อเอาเนาะ
เราต้องไปถ่าย บ่เราต้องไปถ่ายใหม่ปรับแสงเอา แม่ห้องน้ำเลยค่ะ
เห็นหุ่นบักขามข้อเดียวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางอื่น ปล่อยเตี้ยตุ่มสุดฝืนมองคนยืนควงคู่เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวหมื่นเพราะเกิดมา เตี้ยจนสาวหมื่นฟังเสียงเอื้อนผู้สาวยกเอินนอแทบใจเหียแม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตี้ยมาตบไทยบ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเลือตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเลือตนการุณาสักคนมาซอยส่วนคนเตี้ยมาซอยนุ่นเอ
เอา
อ
คลิปนี่เป็นตลอดเลยว่ะ
คนเตี้ย
มันบ่ทันได้นั่นกำลังสินั่นตัดไปแล้ว โอ๊ย
เห็นหุ่นบักขามข้อเดียวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยตุ่มสุดฝืนมองคนยืนควงคู่เดินมา
นี่ตั้งแต่ตีหนึ่ง
แต่งหน้าแต่วินได้มื้อนี้ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เอา
ก่อนจะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมไปฟังผลงานเพลงเก็บคำพ้องใส่กระเป๋าด้วยครับเด้อมานะบักลาคำแพงฝากพี่น้องเบิ่งแยง เป็นลูกเป็นหลานแน่เด้อ
เอาข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวครับ
ครับ